อุ้ยลูกกวาดม่วงกับแตงโมองุ่นเอ้ย คูณ3 8 16 16,000ไม้แรกไม้เดียวจบเลยครับ 20,000อ้าวแล้วครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้อยู่กับผมเสี่ยมังกรนะครับนี่นะฮะ วันนี้นะครับจะมาเล่น Sweet Bonanza เหมือนเดิมครับแต่เสี่ยจะมาตามล่าเงิน 20,000 ครับผมอ้าวเงิน 20,000 นะฮะไม่ใช่แค่หมื่นเดียวนะเพราะว่าเสี่ยมีงบอยู่ 10,000 นะนั่นก็คือกำไรจากคลิปที่แล้วนั่นเองนะครับผม และจะมาซื้อ free spin ที่ 10,000 เลยนะครับโดยจะมาซื้อ2ไม้ถ้ารอบแรกยังไม่ได้กำไรหรือขาดทุนเนี่ยเสี่ยจะย้ำต่ออีกรอบหนึ่งเลยนะครับผมเดิมซื้อ2ไม้ด้วยกันมาดูกันว่า2ไม้เนี่ย จะตามล่าเงิน 20,000 ได้หรือเปล่าครับจะ success หรือเปล่าต้องมาดูกันนะครับผม แล้วก่อนอื่นเลยนะ ก่อนที่จะซื้อ free spin นะเสี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า เงิน 10,000 เนี่ยเสี่ยก็ได้มาจากงบ 2,400 นะครับผม คือเสี่ยหมุนจาก 2,400 ซื้อ free spin จาก 2,400 ดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะที่คลิปเป็นเงินล่าเงินหมื่นนะครับ เสี่ยซื้อ free spin จาก 2,400 แล้วก็ซื้อมาเรื่อยๆซื้อมาเรื่อยๆจนแบบมันก็มีขาดทุนบ้างมีได้มีเสียบ้างจนมันได้กำไรมาถึงที่ 10,000 นะครับผม 19,000 เลยถ้าจำไม่ผิดนะ วันนี้ก็เลยเอากำไรจากคลิปนั้นนะมาตามล่าเงิน 20,000 กันครับผม นะครับทำให้ดูนะฮะว่ามีงบน้อยก็สามารถได้กำไรเยอะได้นะฮะไม่ใช่ว่างบน้อยก็ได้กำไรไม่ได้นะครับผม ดูจากคลิปก่อนหน้านี้ที่เสี่ยเล่นให้ดูก็ น่าจะชัดเจนแล้วนะจาก 2,400 ก็ขึ้นมาถึง 10,000 ได้นะครับผม เอาละครับแล้ววันนี้ไม่ต้องรอช้าครับผมเดี๋ยวเรามาตามล่าเงิน 20,000 ไปพร้อมกันเลยครับผมมาดูกันว่าไม้แรกจะเปิดหัวเป็นที่ยังไงครับ มาครับมา เปิดหัวที่กล้วยดิเอ้ยสวยครับได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะดูเพื่อความบันเทิงนะเสี่ยเป็นตัวแทนหมู่บ้านเอากำไรจากคลิปที่แล้วมาจัดให้ดูเลยนะครับผม มาครับเชอรี่โอเคกล้วยอีกสักหน่อยแตงโมอีกสักนิดนึง โอเคองุ่นตอบเสริมหน่อยอุ้ยลูกกวาดม่วงกับแตงโมองุ่นเอ้ย คูณ3 8 16 34 16,000ไม้แรกนี่ไม้แรกนะครับ โอ้ 16,830 บาทคือจะจบแต่ไม้แรกเลยเหรอตอนนี้เรามี 17,000 แล้วอะดิ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวแต่มันแห้งรัวๆอย่างงี้ก็ไม่ถูกต้องนะคุณผู้ชมโอ้ยเฮ้ยไม่แห้งไม่แห้งไม่แห้งโอ้โหพูดแห้งได้ยังไงเนี่ยตบปากตบปาก กล้วยครับลูกกวาดม่วงสักนิดป่ะคูณ16ครับ205คูณ16ครับ 3,000 ครับ 3,280 บาทตอนนี้ 20,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม โอ้ คืองบ 10,000 มันของจริงว่ะ โอ้แต่โหคือไปได้กับได้หนักมากที่ไม้แรกนะ ไม้เดียวจบเลยครับ 20,000 ตามล่าเงิน 20,000 ฐานทันทีไงเดียวจบเลยคุณผู้ชม โอ้โห เอาเป็นถือว่าเสียเล่นเป็นของแถมแล้วกัน ไหนๆก็ 20,000 แล้วมันจะจบไปแต่เสียจะซื้อ free spin ต่อที่ ที่ 1,800แล้วกัน เพราะว่าทำคอนเทนต์ผ่านไปแล้วนะฮะ ภารกิจของเสี่ย success ไปแล้วนะฮะตามล่าเงิน 20,000 นะคือไวมาก คือแม่งได้ตั้งแต่ไม้แรกเลยอะ ของจริงเพราะฉะนั้นไม้นี้เสี่ยแถมให้แล้วกัน 1,800 บาทครับผม ถ้ามัน ขาดทุนไม่เป็นไรครับผมเพราะถือว่าภารกิจ success แล้วนะอันนี้เป็นของแถมเล็กๆน้อยๆฮะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับว่า 1,800 บาทจะเป็นยังไงครับผมเพราะโอ้โหมันได้เร็วเกินไปนะตื่นเต้นนะกดไปเลยครับ 1,800 บาท คือภารกิจ success ไวเกินไปครับเงิน 20,000 เพราะฉะนั้นเสี่ยขอเสริมต่ออีกทีนึงฮะถ้าได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ได้ก็จะเหลือ 18,000 เนี่ยแหละ แต่ไม่เป็นไรเสี่ยไม่ซีเรียสแล้วนะครับเพราะว่าโอ้โหถล่มทลายเลยเมื่อกี้ คือทำอะไรไม่ถูกเลยต้องมานั่งเล่นเล่นอีกรอบ แห้งเลย เอ้ยโหย เอ้ย องุ่นนึกว่าแห้งโหกำลังเอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่ลูกกวาดมาต่อครับแตงโมต่อ อุ้ยถ้าคูณลงมาอีกนี้นะ ได้อยู่ถ้าคูณลงมาเยอะกว่านี้ได้อยู่เลย600ครับผม 1,800 บาทเหมือนจะแห้งนะคุณผู้ชม 1,800 เนี่ย แตงโมเอ้ยลูกกวาดแตงโมแตงโมครับ กล้วยต่อครับสวย ขอเชอรี่อีกโอเคครับขอคูณรอบนี้ขอคูณ คูณมาแล้วคูณมาแล้วคูณมาแล้วอุ้ย อุ้ย คูณเยอะคูณเยอะคุณผู้ชม อุ้ยไม่แห้งว่ะ ไม่แห้งว่ะ ไม่แห้งว่ะ 2,752 ครับ 1,800 บาทได้กำไรเพิ่มมาอีกอ่ะคุณผู้ชม ได้กำไรเพิ่มมาอีกครับก็เป็นไงครับ เป็นยังไงล่ะครับ 22,000 นะฮะคุณผู้ชมคือเล่นยังไงก็เสียแต่เสี่ยคิดว่าถ้าเล่นไม้ต่อไปเนี่ยเสียแน่นอนเพราะฉะนั้นเสี่ยขอเบรกไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับผม เพราะว่าทำภารกิจ 20,000 success แล้วครับแถมหมุนแถมรอบที่2ก็ได้กำไรอีกโอ้ถอนเลยถอนเลยอย่างนี้ต้องถอนเลยครับคุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้เลย เอาครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเสี่ยจะมา เล่น free spin 20,000 ได้ไหม ได้นะเดี๋ยวคลิปหน้าเสี่ยจะมาตามล่าเงิน 30,000 เลยฮะ เนี่ยเอาก้อนนั่นแหละ 20,000 แต่จะเบิกไป 2,000 นะออกไปก่อน 2,000 เก็บติดตัวไว้กินขนมนะครับผมเดี๋ยวใช้ 20,000 เนี่ยมาตามล่าเงิน 30,000 กันต่อนะครับผมเดี๋ยวติดตามชมกันต่อในคลิปต่อไปนะเพราะว่าวันนี้ภารกิจ success แล้วนะครับ เอาละครับหากใครที่อยากจะได้เทคนิคการเล่นเจ้า Sweet Bonanza นะมันมีเทคนิคนะเสี่ยมีเทคนิคให้ใครอยากรู้ว่าเทคนิคคืออะไรเนี่ยอย่าเพิ่งไปคิดเองนะครับว่าเทคนิคคืออย่างนี้อยากรู้เข้ามาสอบถามก่อนนะเดี๋ยวเสี่ยจะจัดเทคนิคให้งามๆเลยนะครับที่ไลน์แอดด้านล่างใต้ยูที่เสี่ยแปะไว้นะครับผมหรือหากใครอยากจะเล่นเกม Sweet Bonanza เนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกได้ที่ไลน์แอดด้านล่างได้เหมือนกันนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้เสี่ยก็ต้องขอตัวลาทุกๆคนไปก่อนนะครับผมอย่าลืมนะหากใครอยากได้เทคนิคหรือสงสัยอะไรอยากจะสอบถามเสี่ยเนี่ยอยากจะรู้วิธีเล่นยังไงทำอะไรอย่างเงี้ยสอบถามได้ที่ไลน์แอดของเสี่ยนะครับผมสำหรับวันนี้เสี่ยขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ